เรือดำน้ำพลังงานนิวเคลียร์ที่ทันสมัยที่สุดในโลก หนึ่งในสัญลักษณ์ของความแข็งแกร่งทางทหารของสหรัฐอเมริกา นั่นคือ USS Virginia หมายเลขเรือ เอส เอส เอ็น เจ็ดร้อยเจ็ดสิบสี่ ลำนี้ไม่ใช่แค่เรือดำน้ำธรรมดา แต่คือจุดเริ่มต้นของยุคใหม่แห่งการรบใต้น้ำสำหรับกองทัพเรือสหรัฐ เธอคือเรือลำแรกของชั้น Virginia Class ซึ่งเป็นชั้นเรือดำน้ำโจมตีที่ออกแบบมาเพื่อแทนที่เรือชั้น Los Angeles Class ที่เริ่มล้าสมัยในช่วงปลายทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ โครงการสร้างเรือ USS Virginia เริ่มต้นขึ้นจากแนวคิดขององค์การพัฒนาเรือดำน้ำที่มีต้นทุนต่ำกว่า Seawolf Class แต่ยังคงไว้ซึ่งประสิทธิภาพในการรบระดับสูงสุด เรือดำน้ำลำนี้ถูกออกแบบโดย General Dynamics Electric Boat และร่วมผลิตกับ Huntington Ingalls Industries ซึ่งเป็นสองบริษัทยักษ์ใหญ่ในอุตสาหกรรมต่อเรือของสหรัฐ USS Virginia ถูกวางกระดูกหมูเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า และปล่อยลงน้ำในปี สองพันสาม ก่อนจะเข้าประจำการจริงเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันสี่ โดยมีฐานประจำการอยู่ที่ฐานทัพเรือโกรตันรัฐคอนเนตทิคัตและกลายเป็นต้นแบบให้กับเรือ Virginia Class ลำอื่นๆที่จะตามมาอีกหลายสิบลำ ด้วยความยาวประมาณ หนึ่งร้อยสิบสี่จุดเก้า เมตร และความกว้าง สิบจุดสี่ เมตร ตัวเรือสามารถดำน้ำได้ลึกกว่า สองร้อยสี่สิบ เมตร และมีระบบขับเคลื่อนด้วยเครื่องปฏิกรณ์นิวเคลียร์ เอส เก้า จี Reactor ซึ่งให้พลังงานได้ยาวนานตลอดอายุการใช้งานของแกนเชื้อเพลิง ช่วยให้เรือสามารถดำรงภารกิจได้นานหลายเดือนโดยไม่ต้องลอยขึ้นสู่ผิวน้ำ การออกแบบภายในของเรือลำนี้แสดงให้เห็นถึงแนวคิดที่เน้นการใช้งานจริงมากกว่าความหรูหราลูกเรือกว่า หนึ่งร้อยสามสิบ นายสามารถปฏิบัติงานและใช้ชีวิตบนเรือในสภาพแวดล้อมที่มีระบบควบคุมอากาศ ความดันและคุณภาพน้ำอย่างเข้มงวด หนึ่งในจุดเด่นที่สำคัญของ USS Virginia คือการติดตั้งระบบยิงแนวดิ่ง วี แอล เอส Vertical Launch System แบบ สิบสอง ท่อสำหรับปล่อยขีปนาวุธโตมาฮอคซึ่งสามารถโจมตีเป้าหมายได้ไกลถึง หนึ่งพันหกร้อย กิโลเมตร พร้อมทั้งติดตั้งท่อยิงตอร์ปิโดขนาด ห้าร้อยสามสิบสาม มิลลิเมตร อีก สี่ ท่อสำหรับการต่อสู้กับเรือผิวน้ำและเรือดำน้ำของข้าศึก ระบบเซ็นเซอร์บนเรือ USS Virginia เป็นเทคโนโลยีล้ำยุคซึ่งประกอบด้วยโซน่าชนิด Active และ Passive รอบทิศทางเซ็นเซอร์ด้านหน้าแบบ Large Aperture Bow Lab และโซน่าลากจูงเพื่อใช้ในสภาพน้ำลึกหรือคลื่นรบกวนสูง ช่วยให้เรือสามารถตรวจจับและติดตามเป้าหมายใต้น้ำได้อย่างแม่นยำ อีกหนึ่งความโดดเด่นของเรือลำนี้คือความสามารถในการปฏิบัติการร่วมกับหน่วยรบพิเศษ เช่น Navy SEALS มีช่องพิเศษสำหรับปล่อยกำลังพลปฏิบัติการทางน้ำ และสามารถบรรทุกอุปกรณ์พิเศษเช่น Seal Delivery Vehicle เอส ดี วี หรือแคปซูลสำหรับหน่วยรบพิเศษได้อีกด้วย นอกจากการโจมตีและปฏิบัติการพิเศษแล้ว USS Virginia ยังมีความสามารถในการสอดแนมการเก็บข่าวกรองการวางทุ่นระเบิดและการสงครามไซเบอร์เรียกได้ว่าเป็นเรือดำน้ำที่มีความยืดหยุ่นสูง สามารถปรับเปลี่ยนภารกิจได้ตามสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลง เมื่อเปรียบเทียบกับเรือในชั้นก่อนหน้าอย่าง Los Angeles Class แล้ว Virginia Class มีเสียงการทำงานที่เงียบกว่าระบบควบคุมที่ทันสมัยกว่าและความสามารถในการซ่อนตัวจากเรดาร์หรือโซนาร์ของศัตรูได้ดีกว่า ทำให้เรือลำนี้เหมาะอย่างยิ่งสำหรับภารกิจลับ หรือการรุกล้ำเข้าใกล้พื้นที่ชายฝั่งของศัตรูโดยไม่ถูกตรวจจับ ในด้านเทคโนโลยีระบบควบคุมการนำทางและการยิงของ USS Virginia เป็นแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบใช้งานผ่านหน้าจอสัมผัสและคอมพิวเตอร์ประมวลผลกลาง ช่วยให้การควบคุมเรือทั้งลำสามารถทำได้รวดเร็วและแม่นยำยิ่งขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งระบบการขับเคลื่อนแบบปั๊มเจ็ต propulsor แทนใบพัดแบบเดิมๆ ซึ่งช่วยลดเสียงและเพิ่มความลื่นไหลขององค์การเคลื่อนที่ สิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างคือ USS Virginia เป็นหนึ่งในเรือดำน้ำไม่กี่ลำของโลกที่มีการนำเทคโนโลยีเสมือนจริงมาใช้ในการฝึกฝนลูกเรือ ด้วยระบบจำลองสถานการณ์ต่างๆ ที่สามารถใช้ได้โดยไม่ต้องออกจากท่าเรือ ซึ่งลดค่าใช้จ่ายในการฝึกและเพิ่มความพร้อมของลูกเรือในสถานการณ์ฉุกเฉินจริง ในระยะยาวโครงการ Virginia Class ได้มีการวางแผนการพัฒนาเรือในบล็อกต่างๆ ตั้งแต่บล็อก I ไปจนถึงบล็อก V ซึ่งแต่ละบล็อกจะมีการปรับปรุงและเพิ่มศักยภาพของเรือให้ดีขึ้นเรื่อยๆ USS Virginia เองจัดอยู่ในกลุ่มบล็อก I ซึ่งเป็นชุดแรกของเรือในโครงการนี้ และกลายเป็นต้นแบบในการพัฒนาเทคโนโลยีเรือดำน้ำของสหรัฐในยุคศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ตั้งแต่เข้าประจำการมา USS Virginia ได้มีบทบาทในปฏิบัติการทั่วโลก ทั้งในมหาสมุทรแอตแลนติกอ่าวเปอร์เซียและทะเลเมดิเตอร์เรเนียน มีการเข้าร่วมการฝึกซ้อมร่วมกับพันธมิตร NATO และภารกิจด้านการข่าวกรองในพื้นที่ที่มีความขัดแย้งสูง เรือดำน้ำลำนี้พิสูจน์ตัวเองแล้วว่าไม่เพียงแต่จะอยู่รอดได้ในสนามรบ แต่ยังเป็นผู้นำในโลกใต้น้ำของยุคใหม่ สุดท้ายนี้ USS Virginia ไม่ได้เป็นเพียงแค่เครื่องจักรสงคราม แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของวิทยาการ การออกแบบและความสามารถในการป้องกันประเทศในยุคดิจิทัล เป็นบทพิสูจน์ว่าอำนาจทางทะเลของสหรัฐยังคงแข็งแกร่ง และพร้อมรับมือกับภัยคุกคามทุกรูปแบบไม่ว่าจะอยู่บนบก บนน้ำหรือใต้น้ำก็ตาม ขีดขีดขีด หากคุณชอบเรื่องราวของเรือดำน้ำและเทคโนโลยีทางทหาร อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Gearhead Insight ของเราด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆที่น่าตื่นเต้นแบบนี้ในอนาคต เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเรือดำน้ำ เครื่องหมายสี่เหลี่ยม USS Virginia เครื่องหมายสี่เหลี่ยม Virginia Class เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเรือดำน้ำพลังงานนิวเคลียร์ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมกองทัพเรือสหรัฐ เครื่องหมายสี่เหลี่ยม Gearhead Insights เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเทคโนโลยีทหาร เครื่องหมายสี่เหลี่ยมข่าวทหาร เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเรือรบ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเรือรบอเมริกา เครื่องหมายสี่เหลี่ยมสงครามใต้น้ำ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมนิวเคลียร์ใต้น้ำ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเรือดำน้ำยุคใหม่ เครื่องหมายสี่เหลี่ยม Subscribe ด้วยนะครับ